มารอรับรับของผู้สูงอายุ ได้รับเปล่ารับเปล่าได้ไม้ทรายอ่ะ
เอา ป้าต้อย
ใครไปแจกอ่ะ อ้าว อบตดีใครเนาะ
ยังละมั้งยังเขาเอาแต่
ร้อยสิบเอาแค่ร้อยเดียว
มันคือลูกอะไรฮะหมากเหรอ
ลูกเสียงคอค่ะ
เอาโลนึงเอาให้อันฟิวอันฟิว
มันเป็นยังไงกินแล้วมันรสชาติเป็นแบบไหน
หวานมันมัน
หวานมัน
ร้อยห้าสิบบาทจ้า
หวานมัน หวานติดเคี้ยว แต่ติดแต่ติดเพดานดีดี
อันนี้เนี่ยกินดีเนี่ยเขากินได้กินดีเนี่ย
อันนี้น้ำสับปะรด
อืม แก้ความดัน
สับปะรดถุงเท่าไหร่
ห้าสิบบาท
โอ้สับปะรดก็แพงกันนะ
รส
ไหนก็เที่ยวดูว่า ของอะไรขายดีไหม
อาบน้ำคนแก่ผมไม่ไปอาบเขาทุกปีครับ
บ่อย ยังไม่แก่
แก่ไม่แก่ครับน้ำ
ผักปังไม่มีไงผักปัง
ผักปังหมดแล้ว มีน้อยเดียว
อืม
ตำเจียวปลาร้าไปถามหาผักปัง กันเอาพวกตัวหรือเอาพวกตัวนะไปกินเลยของกินเก็บไม่
สาม
วันนี้จะขึ้นไปบ้าน
คนเดียวไม่ทันนะเออก็หนูว่าถ้าเกิดหนูไม่พอมาหนูก็ต้องเอาอีเมลมา
เอาไปยังได้กินเห็ดไข่น้ำบอกโอ้อร่อยมากเลยนะ เห็ดตูมด้วย อัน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 นี้เอาอันนี้เอาเอากลับบ้านเอากลับบ้านนะ
ตลาดชาวไร่นะฮะ
วัดคนแล้วเนี่ย กินได้ละลา
เดี๋ยวผักกูดไหมจ๊ะ
ไปแม่ไปอ่ะ ตายใหญ่
นี่กากหมูประมาณสิบห้านาทีก็มัดยางได้นะคะ พี่จ๋ากากหมูสิบห้านาทีก็มัดยางได้แล้วนะจ๊ะ
เอามัดเลยเอา
หนูให้ยางยางยางมัดไม่ได้ค่ะ
เออ
อ๋อมันใหม่ๆอยู่ใช่ไหม
ใช่
มันยังห่อนอยู่ให้มันเย็นก่อนนะห่อนอ่ะ
อีกนิดเดียว
ถ้าไม่เย็นแล้วจะเหนียว
มันจะมันมันจะไม่กรอบ
เอาอาจารย์
เหรอ
น้ำวุ้นใบเตยหอมชื่นใจจ้ะ
แม่ ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เลยว่ะ ร้านนี้แต่มีแต่คนเยอะแยะอยู่ว่า เตี๋ยวอร่อยจ้าอร่อยอร่อย
ตอนนี้คนยังไม่เยอะนะ
เอาวุ้นเส้น
วุ้นเส้นไม่มีจ้ะเส้นหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่มีเหลือง
เหลียง
เอาต้มยำเนาะ มีไก่มะระกับต้มยำเล้นแซ่บข้าวเปล่า
จะกินก็วางของไว้ก่อนดิล่ะ
มีไก่เนาะ
เออ
มีเหลืองต้มยำสอง
เอา เส้นเป็นไง มีเหลียงมีเหลียงนะ มีเหลียงเอาเอาต้มยำหรือเอามะระไก่มะระ ไก่มะระ
ไม่กินแล้วอิ่มแล้ว
หรือจะเอาน้ำใสธรรมดา
In Thailand we are say no. No, no casino. No casino in Thailand we are say no. ความจริงประเทศไทยนั้นเป็นเมืองพุทธ ควรหยุดอบายมุขในทุกรูปแบบ ความจริง เธอสูบหน้าต้องเจอจมูก ใครเห็นตีนงูงูก็เห็นนุ่มกาย แม่โครงการที่สูบเลือดของพวกนายทุน
เราทำไมนานมาก็นอนนะ น้อยด้วย
ไปบ้านละ
ได้ละมัวชับเนี่ยละมัวเจ๊กับแท้ในเจ๊ในแท้ใจเจ๊
ประชาชน ต้องการบ่อน แค่โครงการที่มอมเมาพวกเราคนไทย ไม่เอาบอกแล้วไง no casino แค่โครงการ ให้ยกเลิกของพวกนายทุน ไม่เอาประชาชนไม่ต้องการบ่อน มันเป็นที่ฟอกเงิน ของพวกโจรและข้านายทุน No No casino No casino in Thailand we are say no one more time. No No casino No casino in Thailand we are say no. ขอบคุณมากนะครับ ขออนุญาตทดสอบเสียงนะครับ พวกเราวงช้างป่านะครับ มาจาก สนามชัยเขตฉะเชิงเทรานะฮะดีช้างมาหนึ่งวันนะครับวันนี้